คุณผู้ชมครับตอนนี้ทีม V-Solar cell ก็ออกพื้นที่นะครับ มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน บ้าน นะฮะน่าจะบ้านหนองยางนะครับ อยู่ในอบต.หายโศกครับตอนนี้ก็ เกือบถึงแล้วครับผม รอเราจะไปติดตั้งระบบสูบน้ำนะฮะ
ปีอะครับอาจารย์ต้องค่อยรับสายเลยช่วงปีใหม่แล้วอ่ะ
ครับ ฮะ ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นการปรับใช้ไฟจากแสงแดดนั่นแหละครับ
เดี๋ยวเขา
ก็
มาหา
ไม่มีไฟใช้ครับเนี่ยก็มีพ่อใหญ่แดงครับเนี่ยแรกไทยสงเนาะ
แรก
แรกไทยสงครับแรกไทยสง นะครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อการเกษตร เดี๋ยวนะดูนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นไงบ้างครับ บรรดาช่างครับ
โอเคครับผม น้ำไหลสะดวกครับผม
อันนี้ ระวังไฟดูดนะครับ ก็อันนี้ปั๊มครึ่งแรงครับก็ถือว่า ใช้ตอนนี้ก็เวลา ประมาณเดี๋ยวดูก่อนนะฮะเวลา เกือบเที่ยงครับ แล้วก็ถือว่าเราใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์โดยตรง ครับ ในสวนของ คุณแดงนะฮะชื่อจริง ชื่อ
ทองแดงครับทองแดง
คุณทองแดง
ครับผม
แรกไทยสงนะครับ
ครับ
ก็อยู่ในหัวไร่แปลนาในเนื้อที่อยู่
ยังไง
16 ไร่ครับ
ยังกันนะ
คุณผู้ชมครับไม่ต้องง้อใครครับขอให้มีแดดหนุน การไฟฟ้าครับไม่ต้องเอาไฟมาถึงนี้
บ่ต้องง้อของคูโบต้าแล้ว <laughs> บ่ต้องง้อของคูโบต้า
<laughs> ครับไม่ต้องง้อคูโบต้าครับ
ต่อตรงกับบ่มี
ครับผม
ครับเห็นไหมฮะ
ต่อตรงบ่มีเลยเนี่ยแดง
สุดยอด
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแผงโซลาร์เซลล์อยู่นู้นครับนู่น
โอเคเนาะ
มันผิดแต่หัวกะโหลกมันบ่
โอเคนะครับเนี่ยก็ถือว่าต่อใช้ได้แล้วนะครับผม
มันมีตัวล็อกมันน่ะ
ผมเฮ็ดมือนั้นผมเลยโทรไปหาอาจารย์
ขอบคุณที่ติดตามชมจากทีมงานของ
คือหัวเปลี่ยนมันแล้วก็แล้ว
ดร. วิวโซลาร์เซลล์ครับผม
ว่าแต่ร้อยแปด